เกล้า น้ำพราวผู้จัดการใหม่ดาวิกา ล่าสุดหุ่นเท่านางเอกดัง หุ่นสวยเสียเป็นอย่างมากค่ะ อึ้งหนักมากเมื่อเกล้า น้ำพราวผู้จัดการของนางเอกสาวใหม่ดาวิกาจะเห็นว่าพี่เกล้าสวยฉ่ำขึ้นมาก แถมรูปร่างเป๊ะปังขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าหุ่นเสียจนหลายคนอิจฉา และหลายคนก็ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้ว พี่เกล้าจากน้ำหนัก 116 กิโลกรัมก็ไปตัดกระเพาะมา เพราะเสี่ยงเป็นเบาหวานและความดัน จนในตอนนี้น้ำหนักลงไป 45 กิโลกรัมภายใน 6 เดือนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยฉ่ำไปหมด ได้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมความสวยของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว น้ำพราว ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความสวยฉ่ำหน้าใหม่ หุ่นใหม่จนหลายคนยกให้เป็นเซเลบไปอีกคนจะปังขนาดไหนไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ